สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องพบพ้อกับช่องเฮาอีกแล้วครับมื้อนี้ช่องเฮาจะพามาชมวิธีการทำหัวอาหารไก่แบบประหยัดต้นทุน ช่วงนี้หัวอาหารไก่ก็แพงนะครับเนาะเอามาเบิ่งส่วนประกอบกอบหลักกันเลยอันดับแรกจะเป็นหญ้าหวานอิสราเอลครับ แล้วก็จะนำมาทุบๆๆๆส่วนที่เป็นโคนของหญ้าหวานที่แข็งๆนะครับ แล้วก็สับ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 นะครับพี่น้องครับ ระวังนะครับพี่น้องระวังสับมือเจ้าของนี่พี่น้องเอ้ย ผม เตือนแล้วนะระวังนิ้วมือเป็นหัวอาหารไก่นะพี่น้องนะ เออคอยเฮ็ดคอยทำเด้อพี่น้องเด้อสับไปสับไปเวลาว่างๆครับ อย่าเลี่ยงอย่ารีบเด้อครับเล่นกับผ้ากับมีดครับพี่น้อง สับสับสับมุนๆนะครับพี่น้องไก่มักกินขนาดครับหญ้าหวานตัวนี้ครับกินได้กินดีครับ ไก่สุขภาพแรงแข็งแรงนะครับเด้อพี่น้องเด้อ แล้วต่อไปเราจะมาดูส่วนประกอบอีกตัวหนึ่งครับคือใบกล้วยหยวกกล้วยหรือ ส่วนประกอบต่างๆของต้นกล้วยนะใช้ได้หมดนะครับพี่น้องเนาะ แต่วันนี้เราจะใช้ใบกล้วยนะครับเนาะซึ่งไก่ชอบมากเลยครับ ชอบกินใบกล้วย เราก็จะทำเหมือนเดิมครับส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 ับเหมือนเดิมครับพี่น้องครับสับน้อยๆเด้อเฮ็ดจังได๋เฮาบ่มีเครื่องสับนะครับ เดี๋ยวเจ้าของคลิปถึกเลขงวดสิมานะครับสิซื้อเครื่องสับไปบดให้อาหารไก่โดยเฉพาะเลยครับพี่น้อง แล้วก็สับไปแบบสิละน้องค่อยสับไปเด้ออย่าฟ้าวเด้อค่อยๆเด้อครับพี่น้องระวังครับระวังระมัดระวังครับ สับข้างนั่นแหละก็มาสับข้างนี้บัดนี้ครับ ให้มันเป็นคือหัวอาหารนะครับมัน มักหลายครับไก่ครับไก่ไข่ชอบกิน อ้าวสับแล้วแล้วนะครับเนาะ เอาพยายามเฮ็ดให้มุนๆจักหน่อยนะครับเนาะเออสับไปสับเล่นสับหัวไป แล้วก็ส่วนประกอบเขาก็จะมาคลุกเคล้าใส่กันมีหญ้าหวานอิสราเอลกับใบกล้วยสับนะครับเนาะ พี่น้อง แล้วก็ อีกตัวหนึ่งที่ขาดบ่ได้ครับที่สวนของเราได้เลี้ยงไว้นะครับคือแหนแดงครับแหนแดงตัวนี้เป็นพืชสาหร่ายที่ให้โปรตีนโภชนาการที่สูงมากๆนะครับเนาะซึ่ง มีประโยชน์ต่อไก่ ต่อร่างกายของไก่สุขภาพของไก่นะครับกินแหนแดงเข้าไปโอ้ไข่ดกไข่ดีนะครับพี่น้อง เอามาเบิ่งเบิ่งวิธีการ คลุกเคล้านะครับเนาะใส่อัตราส่วนเข้าไปอย่างละสองหยุบนะครับเนาะ มีมีแหนแดงแล้วก็หยวกกล้วย แล้วก็ หญ้าหวานอิสราเอล ต่อไปจะเป็นหัวอาหารไก่นะครับเนาะหัวอาหารตัวนี้ก็ต้องผสมนี่พี่น้องเลย คันบ่ผสมไก่ของเราจะไข่บ่ดีครับต้องให้มีหัวอาหารนิดนึงครับเนาะ จะให้กินแต่แหนแดง กับหยวกกล้วยสับ กับหญ้าหวานสับเลยโอ้บ่แซ่บครับไก่ว่าบ่แซ่บ เฮาก็เลยใส่หัวอาหารไก่ให้จักหน่อยเพราะมันมีกลิ่นครับ พอให้ว่าโอ้ยมีหัวอาหารนำนี้ ใส่ลงไปหนึ่งถ้วยพอนะครับเนาะถ้วยต่อไปเราจะใส่ลำอ่อนนะครับเพื่อเพิ่มความหอมครับ ลำอ่อนตัวนี้หอมครับเฮ็ดให้ไก่โอ้ยชอบหลายครับไก่ว่า เมื่อใดบ่ใส่ห้ำเข้าไปไก่บ่นกันใหญ่เลยครับโอ้ยใส่ห้ำแน่ใส่ห้ำแน่มันว่า ต่อไปเราก็จะมาคลุกเคล้านะพี่น้องเนาะ คลุกเคล้าให้จักหน่อยโอ้น่ากินบ่พี่น้องโอ้ยเป็นตากินหลายผมเบิ่ง เป็นตากินขนาดหอมหินๆพี่น้องไก่เห็นนี่โอ้ยซักตายเลยนะครับ บ่ได้ตายเลยย่านบ่ได้กินครับ เอาเฮามาเบิ่งครับพี่น้องครับนี่นะครับเป็นหัวอาหารไก่ลดต้นทุนที่ช่องของเฮานะครับเนาะได้เฮ็ดอยู่คู่มื้อคู่เว้นครับมื้อใดบ่เฮ็ดนี่บ่ได้นะครับเลยมื้อใดบ่เฮ็ดนี่ต้องเฮ็ดทุกมื้อครับมื้อละครั้งเราจะทำหนึ่งครั้ง ให้ไก่กินได้สองคาบเนาะครับเนาะ ไปเฮาจะมาเบิ่งสวนแหล่งอาหารของเฮานะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นคอกกบกับคอกปลาดุกครับ ต่อมาจะเป็นโรงเรือนเห็ดพี่น้อง อันนี้ไงแหนแดงครับพี่น้องเฮาก็เลี้ยงแหนแดงไว้เพื่อจะเป็นอาหารของไก่โดยเฉพาะนะครับเนาะ บ่ว่าจะให้กบให้ปลาดุกก็ให้ได้คือกันนะครับเนาะบายพี่น้อง มื้อนี้ เต็มที่นะครับกับไก่ครับมื้อนี้อยู่กับไก่เบิดมื้อครับ ไปกันเลยช่วงนี้ช่วงทำคลิปเป็นเวลาบ่ายสองเด้อพี่น้องเด้อไก่มันอยากนอนครับ แต่ว่าผมบ่มีเวลาถ่ายคลิปเลยมาถ่ายช่วงที่ไก่บ่ค่อยกินหัวอาหารนะครับมันกินอิ่มแล้วมันไปนอนครับ ไก่นี่มันจะชอบไป เขี่ยดินนะครับชอบเล่นดินมากเลยครับอยู่ข้างในคอกมันจะมีแกบครับแกบข้าวนี่แหละ ผมจะใส่แกบเข้าไปเพื่อไม่ให้คอกไก่เหม็นนะครับเนาะแล้วก็เป็นการ จัดระบบ เอ่อซึ่งจะเก็บ ขี้ไก่ได้ง่ายนะครับถ้าใส่แกบ อ่าหามาเบิ่งนะครับ นี่ครับวิธีการให้อาหารเราเราจะ ใส่กะละมังใหญ่ให้ลงไปกินแล้วครับเนาะกินแบบธรรมชาติคอกของเราก็เป็นคอกธรรมชาติพี่น้อง คอกที่มีหญ้าอยู่แล้วครับ เดิมที่คอกไก่นี่ครับเป็นแปลงปลูกหญ้าให้เลี้ยงสัตว์เลี้ยงวัวเลี้ยงควายเป็นหญ้ารูซี่ครับเนาะ เวลาที่เราเกี่ยวแล้วหญ้ารูซี่ตัวนี้ก็จะแตกยอดอ่อนขึ้นมา ให้ไก่เฮาว่า กินหญ้ารูซี่อ่อนได้ก็เป็นสุขภาพดีอีกอย่างนะครับเบิ่งลักษณะไก่ของเฮาอ้วนท้วนอุดมสมบูรณ์นะครับเนาะ น้ำหนักดีครับเอาเฮามาเบิ่งหนึ่งชั่วโมงผ่านไปเด้อครับพี่น้องเด้อโอ้ไก่ออกกินอิ่มแล้วแซ่บหลายเบิดเซ็ตตับนะครับพี่น้องเนาะ อ่าคลิปนี้ช่องของเฮาก็ได้ฝากไว้ส่ำนี้เด้อครับพี่น้องเด้อสำหรับสุขภาพไก่ผู้ใดเลี้ยงไก่เลี้ยง เป็ดหรือว่าสัตว์เลี้ยงต่างๆก็เลี้ยงก็ฮักก็แพงเนาะครับเนาะอยากให้เขากินดีๆครับ เอาคลิปนี้ฝากไว้คิดฮอดคิดถึงครับสวัสดีครับ